วิ่งได้กี่กิโล
ต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับจะวิ่งได้ประมาณ
ครับ
100-110 กิโล
ทำไมไม่ใส่มอเตอร์4ตัวล้อละตัวไปเลย มันเกิดอะไรขึ้น
ระเบิด
เราเคยได้ยินแต่ ECU ใช่ไหม
ครับผม
แล้ว VCU นี่คืออะไร หลังจากที่หายไปกับเสือเพ่นมานานนะสาระเร็วก็ยังอยู่ครับเปลี่ยนว่าอาจจะมีการ off scene เปลี่ยน feeling มั่งเนาะ
อ่า
อันนี้เราก็ มาอยู่นี่เลยครับกับ EV by ECU Shop นะครับ
เลวยันเงาเนี่ย เขาไปถ่ายที่เชียงใหม่มาจนเละเทะพุนหมดแล้วเนี่ย เหลืออะไรให้เราเล่นบ้างไหม
เหลือเซ่
ยังมีอยู่เหรอ
ตอนนั้นคือนั่นคือช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่างานมีการพัฒนาสังเกตดูดิอ่ะให้ดูเบื้องต้นก่อนตอนที่โก้ไปถ่ายเนี่ยมันยังไม่
ครับ
complete ขนาดนี้เนี่ยลงพื้นนะลงพื้นอ่ะปิดฝาโปร่งไม่รู้หรอก EG อะไรวะมาเปิดมาอ้าวมันคือ
ครับ
EGV นั่นเองอย่างที่เราอ่านดูบทความที่อาจารย์ยศเขียนเนี่ยคำบางคำเนี้ยเฮ้ย VCU คืออะไรอะไร BMS แล้วก็ถามว่าทำไมอย่างมอเตอร์เนี่ยเอ๊ะทำไมมี3อันทำไมไม่เอา4อันไปเลยล่ะเรียกว่าแฟนๆแล้วกันถามมานะครับเราก็จะมาเจาะแถลงไขครับถึงข้อสงสัยตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะนี่นะ
ครับ อ่า ครับ
ซีวิกไม่มีมีมอไซค์
มีมอไซค์ด้วย
ไฮบริดเห็นบอกว่าเติมน้ำมันทีวิ่งลืมโลกแล้วก็อันนี้คือสุดยอดรถทวงหนี้
CBR
CBR ครับขวัญใจทวงหนี้อันนี้ก็เป็น
ครับผม
EV เลย
ครับ แต่ผมชอบอันนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามีชุดคิดขาย
และเปิดฝึกอบรมนะครับสำหรับคนที่จะทำเป็นมอเตอร์ไซค์ไฮบริดคุณมีรถคุณเอามาเลย
ครับ เออ เป็นอาชีพได้ด้วย
แล้วคุณก็ไปเรียนปุ๊บแล้วก็เสร็จปุ๊บถ้าคุณทำได้คุณก็ไปอะไรไปประกอบอาชีพของคุณเลยเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าหน้าที่ของทาง ECU Shop นะฮะคนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นแหละในวงการนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ เจ้าหน้าที่จาก ECU Shop นะครับก็เป็นฝ่ายเทคนิคนะครับสวัสดีครับคุณหน้าคุณตาเนาะครับคุณดุ๊กครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีครับ ครับผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นพี่มีแมส
มีแมสใช่ไหมก็ด้วยสายตาหล่อเราก็ปกติแล้วเนี่ยดุ๊กก็เคยเป็นสื่อทำหนังสือมาก่อนเหมือนกัน
ใช่ครับถนนนิตยสารเหมือนกัน
ครับผมโอเคถามแรกคือว่า
พี่
ทำไมคันนี้ไม่ใส่มอเตอร์4ตัวล้อละตัวไปเลยทำไมต้องมาใส่3แล้วรวมกัน
ล้อละตัวเราก็มีโปรเจกต์ในการทำอยู่
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะออกมาที่ท่าไหนเราก็รอให้คันนี้ครับมันเรียบร้อยสมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราต้องการ ใส่ให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับก็ว่าล้อละตัวครับถ้าเกิดว่าอยู่ดีมอเตอร์มีปัญหาแล้วถ้าเกิดมันล็อก แล้วที่เหลือมันจะทำงานมันจะไปยังไงครับแต่อันเนี้ยถ้าเกิดมันมีปัญหาไม่ได้มีสายพานก็ยังทำงานไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับเรื่องของกลไกการมอเตอร์เนี่ยก็อาจารย์ยศหัวหกแล้วก็โก้เนี่ยก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนั้นที่ไปตอนนั้นไปถึงเชียงใหม่เลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือคำถามต่อมาคือมันมีระบบที่อันนึงที่เรียกว่า
ครับ
BMS
ครับผม
นะครับ BMS คืออะไร
BMS มันก็คือแบตเตอรี่ Manage System อะครับง่ายๆก็คือมาควบคุมการทำงานของแบตเตอรี่ทั้งหมด
ครับ
ถ้าเกิดแบตเตอรี่มีปัญหา ก็จะจัดการอย่างเช่น สมมุติเซลล์มี3ก้อนนะครับ
ครับ
สมมติเซลล์ก้อนหนึ่งมันดันชาร์จไฟได้มากกว่าเซลล์ก้อนอื่นๆ
ครับ
มันก็จะไป drop การทำงานของเซลล์ก้อนนั้น
อ่า
ให้3ก้อนเนี่ยมันทำงานใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุด
ครับ
ครับผม
อันนี้คือการชาร์จ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
หรือรวมถึงว่าในการที่เซลล์ลูกไหนมีปัญหา ก้อนไหนมีปัญหา มันก็จะเตือนเราแล้วมันก็ตัดการทำงานของเซลล์ก้อนนั้น
แล้วกรณีหนึ่งอย่างการชาร์จเนี่ยสมมติว่าเซลล์เนี้ยถ้าไม่มี BMS เนี่ยเซลล์เนี้ย มันเต็มแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็เซลล์ต่อไปยังไม่เต็ม
ใช่ครับ
ถ้ามันยังชาร์จต่อไปเรื่อยๆไม่รู้เรื่องเลยมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็อาจที่จะ ระเบิด เราก็เลยต้องมีตัวมาควบคุมมันทั้งหมดครับ
ก็คือระบบ
เพื่อให้ปลอดภัย
อีกอันหนึ่งคือ VCU บางคนบอกเอ๊ะเราเคยได้ยินแต่
VCU
ECU ใช่ไหม
ครับผม
แล้ว VCU นี่คืออะไร
หลักง่ายๆก็คือตัวจัดการสั่งการมอเตอร์ แอร์ ทุกสิ่งอย่างพัดลม มันก็คล้ายๆ ECU แหละครับ แต่ว่าแค่ระบบมันจะซ้ำซ้อนมากขึ้น
ครับ
สามารถ manage ได้ทุกอย่างตอนนี้เป็น3มอเตอร์ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจะต้องการ ให้มอเตอร์ทำงานแค่2
ครับ
เพื่อในการใช้งานง่ายๆ สบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อีกมอเตอร์หนึ่งเราก็ให้มัน gen ไฟกลับ หรือว่าเมื่อไหร่เราต้องการวิ่ง
เฮ้ย
drag เราก็ปรับเป็น 3 มันก็วิ่งเต็มที่
สมมติว่าเฮ้ยข้างหน้าว่างเว้ยอยากจอดออก power mode 3 อัน
ครับ กดเลย
กดเลยได้แต่ขับชิวๆสมมติว่าโอเคขับใช้งานทั่วไป2 อันก็พอ
ครับผม 1 หรือ 2ใช่ครับใช่
ชาร์จกลับไป1อัน
ครับผม
เท่ากับว่ามันมีการ regen ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เบรกมันก็ gen ไฟกลับด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
เรื่องของเบรกนะครับคือบางคนบอกว่าเฮ้ยเบรกแล้วมันจะ regen ไฟได้ยังไงคนที่ไม่มีพื้นฐานทางรถไฟฟ้า
ครับ
มันทำงานไงครับ
มันก็คือเอาค่าความต้านทานนะครับความหน่วง พอเมื่อ ABS มันทำงานนะครับ มันก็จะเก็บไฟกลับเข้าไป
ครับ
ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผ่าน VCU ที่เราสร้าง
แล้วก็เรื่องของระบบระบายความร้อนเฮ้ยหม้อน้ำเห็นมีเลยแล้วมอเตอร์มันจะ เวลาหวดหนักๆสมมติว่าผมขับจากนี้กรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยแล้วมันจะไม่ระเบิดเหรอไม่ร้อนเหรอ
ครับผม
เรามีวิธีการยังไงครับ
ก็หม้อน้ำอยู่เนี่ยครับ
อ๋อหลบอยู่นี่เว้ย
ถ้าแก๊งรถซิ่งก็คงนึกออกที่สามประตูเขาชอบเป็นหม้อน้ำซุกใต้คานนะครับตัวเนี้ย
อ่า
เราก็สูตรเดียวกันเลยครับ แล้วก็ผ่านไฟฟ้าเข้ามาที่
ครับ
มอเตอร์เพื่อให้เข้าไปไหลเลี้ยงระบบ
อ๋อแต่อันนี้คือยังไม่ได้ต่อท่อครับ
ยังไม่ได้ต่อท่อเฉยๆครับ
แล้วก็ปั๊มน้ำล่ะอยู่ไหน
ทุกอย่างถูกซุกหมดครับ
ปั๊มน้ำเนี่ยทำงานตลอดเวลาหรือเปล่า
เมื่อถึงอุณหภูมิครับเขาเรียกว่าอะไรร้อนถึงจุดที่เราต้องการให้น้ำมันเข้าไปวนเลี้ยงก็เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ระบบแอร์อันนี้สำคัญเฮ้ยผมไม่เห็นเลยเอาคุณเอาหม้อน้ำไปไว้ตรงนี้แล้วระบบแอร์ผมไปไหนล่ะ
เดี๋ยว เป็นแอร์ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยว
แอร์ไฟฟ้าครับผม
ครับผมก็จะควบคุมโดย VCU เหมือนเดิม VCU ควบคุมทุกอย่างหมด
ครับผม
ทั้งอันนี้ ทุกอย่างหมกเอาไว้หมด
ครับจริงๆแล้วเรื่องแอร์ไฟฟ้าเนี่ยผมเคยถามอาจารย์ยศนะว่าอาจารย์ยศครับรถที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้
ครับ ฮะ
ถ้าเกิดว่าผมจะยกเลิกไอ้แบบคอมแอร์ที่พ่วงสายพานแล้วมันกินกำลังเครื่องนะมันรุงรังผมเอาออกไปเลยได้ไหมแล้วผมเอาแอร์ไฟฟ้าใส่ได้ไหม
อ่า ครับ มันจะไม่พอสำหรับไฟแบตที่เรามีอยู่ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันมีไฟกำลังที่มากพอ
ครับ
มาจากแบตเตอรี่ที่เป็นของ EV เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับผมแบตเตอรี่ของระบบคันนี้มีทั้งหมดกี่ลูกครับ
แบตเตอรี่ลูกเดียวอยู่ข้างหลังเลยครับแต่มันจะเป็นก้อนใหญ่มี102เซลล์
พูดถึงว่าเรื่องของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักของมอเตอร์เนี่ยที่รวมมาขนาดนี้ถ้าเทียบกับรถเครื่องยนต์สันดาปภายใน
น้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นจากแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับเพราะว่ามอเตอร์กับ เกียร์มันก็จะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเมื่อเราทอนออกไปอะครับสิ่งที่เราหายไปมันก็มีอีกหลายหลายอย่าง
ครับ อ๋อ
ครับผมน้ำหนักมันก็จะไม่ได้ต่างกันเยอะในส่วนของด้านหน้านะครับแต่ว่ามันก็จะมีเพิ่มแน่นอนก็คือด้านหลังที่เป็นแบตเตอรี่
อ่าฮะอีกเรื่องนึงเกือบลืมนะครับเรื่องของขาคันเร่ง
ครับ อ๋อครับ
ที่อาจารย์ยศเขียนว่าต้องใช้แบบเป็น2เซ็นเซอร์เหมือนกับรถ
สองเซนเซอร์ครับ
ทั่วไปเพราะอะไรครับ
ก็คือเหมือนทั่วๆไปอะครับมันจะเป็นเซนเซอร์เดียวซึ่งถ้าเกิดว่าเซนเซอร์มีปัญหา
อ่า
นั่นเท่ากับคันเร่งคุณไม่สามารถใช้งานได้หรืออยู่ดีๆมันอาจจะค้าง
กูไม่ได้เหยียบอะแต่ว่า error ปุ๊บมันไปได้เต็มกำลังเลยก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ถ้าคนเหวอนะ
แต่มันไปให้ มันไปต่อ ใช่ครับแต่ว่าของเราก็จะคล้ายๆกับหลักการทำงานของคันเร่งไฟฟ้าเราครับก็คือจะมี2เซนเซอร์
ครับ อืม
ก็คือไฟที่ออกมาครับถ้าเกิดว่ามันต่างกันเยอะมากเมื่อไหร่ นั่นเท่ากับว่ามีปัญหาเราก็จะตัดการทำงาน
ครับ อืม
เพื่อให้มันยังใช้งานได้อยู่
อีกเรื่องหนึ่ง คำถามเลยยอดฮิต ลุยน้ำแล้ว ไฟดูดตูดไหม
ที่คุยกันเรื่องไอ้ BMS อะครับ
อ่า ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีระบบไหนช็อตซึ่งการช็อตเกิดจากอะไรการที่ลุยน้ำซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถลุยน้ำเป็นรถดำน้ำได้แน่นอน
อ่า โอ้โหถ้าท่วมขนาดนั้นออฟโรดเหรอครับ
แต่ถ้าน้ำท่วมทั่วไปมันก็ได้
เออ
มันก็คือเหมือนรถทั่วไปเลยอะครับ
ครับ อืม
แต่ของเราก็คือถ้าเกิดว่ามันช็อตหรือมีอะไรมันตัดการทำงานทั้งหมดให้
หน้าจอเนี่ยจริงๆแล้วโก้ก็เล่นไปหน่อยนึงละ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับเรามีอะไรที่มันเหนือกว่าเขาอีกนิดนึงไหมว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าดูกว่านั้นไหมเมื่อกี้ผมเห็นไปดูที่ เจ้าหน้าที่มาปุ๊บเฮ้ย เจ้าหน้าคนขับถอดแมสคนขับใส่แมสคนขับหาว
อ๋อ อ๋อครับ
เกี่ยวไหมอันนั้นเกี่ยวไหมครับ
อันนั้นมันคือจะเป็นอีกตัวหนึ่งของเราที่เราก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน
แต่ใช้กับรถยนต์
ใช้กับรถใช่ครับก็คือเหมือนแบบพฤติกรรมการขับ
อ๋อ
ว่า คนขับขี่เนี่ยลักษณะเป็นยังไงตอนนี้คุณอาจจะง่วงมันก็จะจับแล้วมันก็แจ้งเตือนให้ ครับผม
โอเคคำถามยอดฮิตโคตรๆคือเรื่องราคาคันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็น step แบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับมอเตอร์ 3ลูกมีเกียร์เคฟสิ่งอย่างก็อยู่ประมาณ7หลัก
ครับ 7 หลักก็คือหลักล้าน
ครับผม
นะครับตอนนี้คืออย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้มันยังเป็นตัวโมเดล
ใช่ prototype อยู่
มันเป็นโมเดลแรก prototype นะแล้วก็อนาคตอาจจะถูกลงกว่านี้ถ้าเกิดว่าแบตลดราคา
ใช่คือ
หรือแบตราคาเท่าเดิมและแต่แรงขึ้นอะไรอย่างนี้
เมื่อไหร่ที่เราทำออกมาเป็น mass จริงๆครับมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เกียร์แบบนี้
ครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องใช้มอเตอร์จำนวนเท่านี้ราคามันก็จะ drop ลงทันที
โอเคแต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าคันนี้ใช้เกียร์ sequence นะครับซึ่งมันแพงอยู่แล้วแน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ที่ใช้กับเกียร์แบบรถบ้านปกติเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้ไปเยอะ
แล้วก็โจทย์อีกโจทย์หนึ่งก็คือเอาไว้ให้พี่อาร์ครับใช้งาน
คือของพวกนี้มันต้องมีการทดลองอะเนาะว่าเป็นยังไงก็
ใช่ครับแล้วก็ให้พี่อาร์ลองวิ่งในเมืองลองทุกอย่างแล้วก็ลองไปวิ่ง drag ด้วย
ครับ
หาว่ามันจะเจอเขาเรียกอะไรเจออุปสรรคเจออะไรอีกบ้างไหมก่อนที่เราจะทำ mass จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากเห็นปอเทคขับคันนี้เลยอะ
ว่า เห็นบอกมาแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วปอนมาแล้วครับวันนั้นก็ให้ลองให้ดูไปแล้วว่าเดี๋ยวอนาคตคุณจะต้องเจอกับอย่างนี้นะแต่ปอนก็ถามแค่ว่า ออกตัวยังไง
คือจริงๆแล้วปอนมันก็ไม่น่าแบบไม่น่าหวั่นไหวเพราะว่ารถแม่งก็ขับรถระดับ6วิแรงบิดแม่งก็เป็นแบบเกิน1,000 นิวตันกันอยู่แล้ว
โอ้พี่แต่อันนั้นยางเยิงมันก็ยางนิ้วทุกอย่างมันคือรถแข่งอันนี้คือรถบ้าน
แต่ถ้ารถเสร็จเนี่ย เราขอไปลองด้วยได้ไหม
ได้มาเลยพี่ก็เดี๋ยวรถเสร็จก็น่าจะเชิญทางพี่ๆเชิญหลายๆคนมาลองดูด้วยกันอยู่แล้วครับ
อดใจนะผมว่าไม่น่าเกินกลางปีนี้คิดว่าน่าจะได้วิ่งใช่ไหม
มีโอกาสครับมีโอกาส
เราไม่ได้มีแค่นี้นะเรายังมีขวัญใจไรเดอร์นี่คือแท่น แมงกะไซมันพิเศษยังไงใจเวฟคันนี้
สองล้อ ก็เป็นเวฟ 125i ที่เราเอามอเตอร์กับ
ครับ
เรียกว่าอะไรระบบ Plug-in Hybrid เข้ามาช่วยเพื่อให้วิ่งได้ไกลขึ้น
คันนี้ไม่ใช่ PLEV
ไม่ใช่ Pure EV ครับ
ก็ยังมีเครื่องยนต์อยู่
ใช่แต่ถ้าพี่อยากให้มันเป็น Pure EV พี่ก็แค่กดที่มือถือ
อ๋อ
หรือพี่กดที่ตัวตรงนี้ครับ
ออนปุ๊บ
เดี๋ยวมันก็จะบังคับสั่งให้พี่บีบเบรก
นี่บีบ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ไปได้ละ
เข้าระบบแล้ว
เข้าระบบ
โอเคแล้วก็การทำงานครับคือถ้าเป็น EV mode
ครับล้วนๆ
ล้วนๆต่อการชาร์จ1ครั้งวิ่งได้กี่กิโล
จะวิ่ง ได้ประมาณ 40-50 กิโล
ความเร็วไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 40-50 เท่ากันครับ
โอเคแต่ถ้าเกินกว่านั้นล่ะ
เกินกว่านั้นจะตัดไปเป็นน้ำมันทันทีครับ
ครับ
เครื่องยนต์ก็จะถูกสตาร์ทขึ้นมาให้ทำงาน
โอเคอันนี้เราแสดงให้ดูได้ใช่ไหมโอเคสมมุติว่าผมเริ่มบิดคันเร่ง
ได้ครับได้
เนี่ยความเร็วขึ้นละ
เนี่ยครับก็พอพี่พี ขับไปปุ๊บ
พอ
เนี่ยครับ
ไม่ต้องตกใจครับ
นี่ไงความเร็วเกินปุ๊บเครื่องยนต์ติดเลย
พอถึงความเร็วเครื่องยนต์ก็จะติด
ติดละโอเค
ถ้าความเร็วตกไปก็ตัดเข้าไฟฟ้าเหมือน
ครับ
ใช่ครับ
เดิม
บอกว่าเติมน้ำมัน1 ลิตร
1 ลิตรต่อการชาร์จเต็ม1ครั้งนะครับจะวิ่งได้ประมาณ
วิ่งได้กี่กิโล ครับ
100-110 กิโลสมมุติว่าพี่วิ่งไปเป็นเครื่องยนต์แล้วใช่ไหมพอรถอ่ะมัน gen ไฟกลับอ่ะมันก็เท่ากับพี่จะต่อได้อีกนิดนึงอีก
อ่า
กลับมาเป็น EV โหมดอีกมันก็จะต่อได้อีกนิดนึงแต่ว่ามันก็จะไม่เต็มหรอก
ครับ
มันก็ได้อีกประมาณ10โล 20โล
กระดึบ ก็เถิบไปทีหน่อยสะสมไปมันก็ได้หลายสิบโลเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำขายแล้วใช่ไหมพี่หรือว่าเป็นตัว prototype อยู่
อันนี้ไม่ใช่ prototype แล้วครับตอนนี้เราเริ่มรับ dealer แล้ว ก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
ใครที่สนใจที่จะทำ คือคุณไม่จำเป็นต้องเป็น dealer ECU Shop มาก่อนแค่คุณมีความรู้แล้วคุณต้องการที่จะมีรายได้ เราก็รับคุณเข้ามาในโปรเจกต์ด้วย
อืม
ก็คือคุณมีรถ แล้วก็เรามีอุปกรณ์ให้คุณก็ไปจัดการเราก็จะเปิดอบรมสอนคุณทั้งหมด2วัน
ครับ
อ๋อ
จนคุณเป็น
แล้วอย่างนี้กี่บาทอะครับถ้าจะทำ
ประมาณ 40,000 ครับ
ไม่แพงนะไม่แพงนะ
โดยประมาณ
ไม่แพงหรอก
ก็ทั้งนี้
เอารถมาปุ๊บจ่าย40,000ปุ๊บแล้วคิดกับค่าน้ำมันนะถ้าคนที่มีอาชีพเป็นไรเดอร์
ครับ
วินไรเดอร์ที่แบบขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอาชีพอ่ะ
ครับไม่นานก็คืนทุนแล้วครับ
สมมติผมอยากขี่อันเนี้ยไปเที่ยวหาดใหญ่
ครับ
มีไฟไหมระหว่างทาง
ครับ
มีเด้
ขอให้เป็น DC 72 โวลต์นะครับ
หัวท้ายตรงกัน
นี่
ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้
นี่นี่
ถ้าชาร์จที่บ้านนะพี่
ก็คือเรามีหม้อแปลงก็ประมาณ 8 6 ชั่วโมงครับ
อ๋อ
เฮ้ยก็ไม่ช้านะ
6 ชั่วโมง
ก็คืนเดียว
7 ชั่วโมงคืนนึงอะครับ
ก็ตื่นมาก็จากบ้าน
เออกลับบ้าน
กลับบ้านช้าตื่นมาเต็ม
ก็เสียบชาร์จ อันนี้คือ Plug-in Hybrid ก็ยังเป็น
ใช่ครับ
มีเครื่องยนต์อยู่
ใช่ครับก็มาสายซิ่งต่อ
อันนี้ขวัญใจสายเก็บหนี้ CBR
<laughs> แล้วจะเก็บหนี้ได้ดีขึ้นเพราะว่ารถจะไม่มีเสียงแล้ว
ค่อยๆตะล่อมเข้าไปได้ใช่ไหมอันแน่
<laughs> ลูกหนี้จะไม่รู้แล้ว
แต่ลูกนี้จะไม่หนี
หนีไม่ทันละ
<laughs> ใช่ครับผม
ไม่ทันนะครับอันนี้ไม่มีเครื่อง
อันนี้ก็เป็น CBR ไม่มีเครื่องแล้วครับอันนี้เป็น EV 100% มันคือการถอดชุดคลัตช์ออกแล้วเราก็สร้างชุดคลัตช์ไฟฟ้าครับให้มาทำงานอยู่ข้างใน ซึ่งก็สั่งโดยกล่องของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือข้างหน้าไม่มีอะไรแล้วเป็นแค่โครง
ใช่ครับมีแค่แบตเตอรี่
นี่ มาอยู่ข้างหลังอย่างเดียว
แล้วก็มอเตอร์ใช่ครับผม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยครับ ชาร์จไฟหนึ่งครั้งวิ่งในระยะเท่าไหร่
ถ้าเกิด top speed จริงๆอ่ะเขาจะทำได้อยู่ประมาณ100แต่แบตมันก็จะหมดเร็ว
ครับ
ครับ
แต่ถ้าวิ่งประมาณ50อย่างเงี้ยครับก็จะวิ่งได้ประมาณ40-50 กิโล
โอเคก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวดิ
ยัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีอย่างอื่นด้วยนะครับ
ครับ
นวัตกรรม
ครับ
ตอนนี้ หน้าร้อน
ใช่
ไม่เปิดแอร์อยู่ไม่ไหวอ่ะ
เมืองไทยเป็นเมืองร้อน
ครับ
แต่ก็เปิดแอร์ตลอดก็ไม่ไหวอ่ะค่าไฟบาน
ครับผม ใช่ครับ
เรามีนวัตกรรมอะไรที่มาช่วยลดภาระได้บ้าง
ฮะ ได้ครับก็มีเนี่ยครับ เราก็สร้าง Intelligent Solar Inverter ขึ้นมาเองครับ ก็คืออย่างที่หลายๆคนเคยได้เห็นโรงจอดรถจานยศ
ครับ
อ่าฮะที่เขาจะตั้งเวลาแอร์เปิดปิดให้กับรถเขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็คือการควบคุมมาจากตัวนี้แหละครับตัวเดียว
ครับ อินเวอร์เตอร์นะทำหน้าที่อะไรครับ
ก็คือ ก็คือเอากระแสไฟจากโซลาร์เซลล์ครับเอามาแปลงมาใช้กับแอร์บ้าน
ฮะ เห็นอาจารย์บอกว่าคือไม่มีการสูญเสียพลังงาน
ใช่ครับ ก็คือทุกอย่างที่ มันยังเหลืออยู่เราก็เก็บเอาไว้ได้
ครับ
แล้วพอเราเก็บเอาไว้ปุ๊บครั้งต่อมาเราก็ต่อเลยหรือเราก็สามารถไปที่อย่างอื่นต่อ
อ๋อ
อย่างเช่นที่โรงงานนะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นระบบนี้หมด ก็คือใช้ทั้งคอมออฟฟิศ เครื่องจักรโรงงานแอร์ที่โรงงาน
ครับถ้าสมมติว่าไฟไม่พอสมมติว่าไม่มีแดด
ครับ ครับ
อาจจะฝนตกตลอดไฟไม่พอ
ครับ ครับ
มันยังกลับมาใช้ไฟบ้านได้ไหม
ก็ใช้เป็นไฟบ้านต่อเหมือนเดิมครับก็คือระบบของเราก็มันจะเข้าไปพ่วงกันอยู่ครับ
อ๋อ จริงๆแล้วผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าคนไทยเนี่ยก็เอาพลังงานธรรมชาติ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น EV เขาเรียกอะไรโซลาร์เซลล์ก็ดี
โซลาร์เซลล์เอามาใช้
แล้วก็พลังงานไฟฟ้านะครับมาประยุกต์ใช้กับรถยนต์ซึ่งจริงๆเนี่ยเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยมันก็จะค่อยๆน้อยลงไปละ
ครับ ครับ ครับ
ผมได้ข่าวว่าในยุโรปเนี่ยอีกไม่กี่ปีเครื่องยนต์สันดาปภายในก็ แทบจะไม่มีละ
ใช่แล้วก็ได้ยินมาเรื่องภาษีอีกจะขึ้นแบบโหดมากในส่วนของยุโรปอะไรพวกนี้
ใช่แล้วก็ปีนี้รัฐบาลสนับสนุนด้วยเนาะ
ใช่
รถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ขายกันแหลกเลยเพราะว่ารถเป็นแสน
ครับ
นะครับก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณทาง ECU Shop Thailand มากนะครับที่สร้างนวัตกรรมอะไรแบบแปลกๆและมีประโยชน์ต่อการใช้งานจริงนะครับ
ครับ ครับ
ต้องขอขอบคุณดุ๊กด้วยนะครับที่มาให้รายละเอียดในครั้งนี้ครับขอบคุณครับก็ขอบคุณมากนะครับรายการสาระเร็วก็ยังคงอยู่กับท่านนะครับเรามีอะไรที่น่าสนใจเราก็จะมานำเสนอต่อนะฮะก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่า
ครับ ครับผม
EV เนี่ยกำลังมาแรงคือปีที่แล้วเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันก็
ใช่
ปีนี้ก็น่าจะกระเตื้องขึ้นแค่เล็กน้อยแต่จริงๆไม่ใช่เลย
ผมเรียกว่ามันเป็นการก้าวกระโดดเลยดีกว่า
ใช่ก็พบกันครั้งหน้านะครับจะสาระเร็วหรือว่าจะเสือเพ่นหรือจะกรุแตกนะครับเรามี3รายการนะครับแต่ทีมงานก็คนเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวจะกูแตก ใช่ ครับ
ใช้คุ้มนะรู้สึกนะครับโอเคครับแล้วพบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดี